คนวันนี้เราก็มาวิ่งกันที่งาน Asics Meta Time นะคะ ก็เป็นระยะ สิบเค นะคะ เดี๋ยวก็มาลุ้นกันว่า งานนี้เราจะทำ sub หนึ่งได้ไหม มันมีสะพานด้วยอะทุกคนแอบลุ้นเหมือนกัน เดี๋ยวไปดูกันค่ะ พร้อมไหมคะ พร้อมค่ะ พี่พลอยพร้อมไหม พร้อมค่ะ เจอกันลุย วอร์มเสร็จแล้วนะคะทุกคน โชคตั้งแต่ยังไม่วิ่ง เดี๋ยวไปเข้าบล็อกกัน
ค่อยตัดสินใจว่าจะเร่งหรือไม่เร่งตอนจบแล้ว
กูรู้บ้างไม่รู้บ้างนะคะพี่ตาค่ะ เดี๋ยวเราก็จะปล่อยตัวกันแล้วนะคะ ปล่อยตัวแล้วนะคะ ขึ้นสะพานแล้วนะคะ นั่นเนิน หนึ่งกิโล สองกิโล สี่กิโล ห้ากิโล หกกิโล เจ็ดกิโล แปดกิโล เก้ากิโล เข้าเส้นแล้วนะคะ เดียวไม่เดียวไม่เดียว จบแล้วนะคะกับ Asics Meta Time นะคะ สิบ กิโลของทรายก็ได้ New pb นะคะทำ sub หนึ่งได้อีกแล้วนะคะ ก็ทำเวลาไป ห้าสิบเก้าจุดสามหก นะคะ New pb มา สิบสาม วินาทีค่ะ สิบ วิก็ถือว่าเป็น New pb แล้วทุกคน เดี๋ยวเจอกันงานหน้าค่ะ เหนื่อยมาก เดี๋ยวไปหาของกินก่อน